องค์กรมวยไทยโลกถอดนักชกบราซิล จากแชมป์โลกพร้อมแบนทุกรายการมวยไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2566 จากกรณีที่ทิอาโกเตเซล่านักมวยชาวบราซิลคว้าแชมป์มวยไทยรายการ Apex Fight Series ที่เยอรมนีรุ่นมิดเดิลเวท World Title Fight หลังจากเอาชนะโจคาเว่นนักชกชาวอังกฤษ ด้วยการน็อกในยกที่ 2 ซึ่งล่าสุดองค์กรมวยไทยโลก WMO ออกประกาศปลดและถอดถอนตำแหน่งแชมป์โลกอย่างเป็นทางการ และถูกแบนจากกิจกรรมของ WMO ในอนาคตทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่าพฤติกรรมทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากการกระทำมีแรงจูงใจ อันเกิดจากเรื่องการเมือง ซ้ำยังไม่มีน้ำใจนักกีฬา เจตนาทำให้กีฬาประจำชาติไทยเสื่อมเสีย ยุยงให้เกิดความเกลียดชัง ก่อนหน้านี้ทิอาโกเตเซล่านักมวยชาวบราซิล ที่เคยออกมาประกาศว่า พร้อมเป็นตัวแทนผลักดันกุนขแมร์ศิลปะการป้องกันตัวของกัมพูชาไปสู่เวทีระดับโลก แล้วล่าสุดนักมวยแซมบ้าวัย 30 ปี ได้โอกาสเดินทางไปชกกับโจคาเว่น นักมวยชาวอังกฤษในรายการเอเปกไฟท์แถมมีเดิมพันเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยไทยโลก WMO รุ่นมิดเดิลเวทที่ LKS Arena ประเทศเยอรมนี โดยที่อาโกเตเซล่า นักมวยชาวบราซิลหัวใจเขมร เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ พร้อมทั้งครองเข็มขัดแชมป์องค์กรมวยไทยโลกรุ่นมิดเดิลเวท แถมงานนี้เจ้าตัวยังนำธงชาติกัมพูชาไปโบกสะบัดบนเวที เรียกได้ว่าได้ใจชาวเขมรไปเต็มๆสำหรับทีอาโกเตเซล่าเป็นนักมวยชาวบราซิล ที่ชาวไทยคุ้นเคยกันดี จากการที่มีรอยสักคำว่า มวยไทย ตัวเท่าช้าง อีกทั้งเคยมาฝึกซ้อมมวยไทยที่ประเทศไทย และเคยถ่ายรูปคู่กับบัวขาวบัญชาเมฆก่อนจะเจอดราม่าจากชาวเน็ตไทย หลังบอกว่ามวยไทยมีต้นตำรับมาจากกุนขแมร์ด้านเพจเวอร์กุนขแมร์โปรโมชั่น ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 4.3 แสนคน ออกมาแสดงความไม่พอใจกับการแถลงการดังกล่าว โดยทางเพจระบุว่านักกีฬากุนขแมร์ถูกสถาบัน WMO หรือองค์กรมวยไทยโลก ดูหมิ่นและเลือกปฏิบัติ ด้อยค่าและถอนตำแหน่งแชมป์โลก ไทยใช้กลยุทธ์ข่มขู่ไม่ให้ต่างชาติกล้าเป็นตัวแทนกุนขแมร์ชาวต่างชาติเหล่านี้ต้องกลัวองค์กรมวยไทยโลกมากขนาดนั้นเลย ทั้งนี้สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ และสหพันธ์กุนขแมร์อย่ามาทำอะไรอีก มันจบแล้ว ขอให้ท่านผู้มีอำนาจตอบกลับไทย ในซีเกมแบบเดียวกับที่ไทยทำกับเรา สำหรับการถอดถอนทีอาโกเตเซล่าในครั้งนี้ทำให้แฟนๆชาวเขมรเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนไว้ใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ